สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ How everything จ้า เป็นคนสวยก็ต้องติดสวยตามคอนเซปต์ค่ะ พี่น้องค่ะ ตื่นมากับกายกรรมคือเก่านะคะสาวของดิฉันก็คือบ่ายสองบ่ายสามพี่ละพี่น้องกว่าสิตื่น <laughs> นะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้กะ มีภารกิจนะคะไปซื้ออันหน้าตอกหน้าต่างนะคะมาใส่ห้องนอนนะคะ วันนี้นะคะช่างก็มาอ่าต่อเติมอีกเล็กๆน้อยๆนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูนะคะ ก็มีพี่ FC คนหนึ่งนะคะ ซื้อ ซื้อกล่องซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งมาให้นะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยว่าข้างในเป็นอะไรนะคะอ๋อเป็นสติกเกอร์ thank you นะคะเพิ่นซื้อมาให้นะคะ สั่งมาให้แล้วก็ส่งมาที่บ้านนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในวันนี้นะคะ ที่ support หนูแล้วก็ที่รักที่เมตตาหนูนะคะป่ะเสร็จแล้วนะคะ เราไปดูนะคะ ช่างก็ก่อก็อิฐนะคะ แล้วก็ใส่ประตูนะคะ เดี๋ยวเราจะทาสีเอานะคะ ประตูนี่เป็นประตูที่อ่าพี่สาวเก็บมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาอาบน้ำพี่น้องค่ะภารกิจตอนเช้าๆนี่แหละตื่นมากอะนี่แหละก่อนตื่นนอนกับบ่มีอย่างหลายล้างหน้าสีแขวแปรงฟัน แล้วก็มาขัดหน้าขัดตา เคล็ดลับไม่ลับก็คือลูกนี้ลูกเดียวนะคะ จบที่ลูกนี้ลูกเดียวนะคะ ใครที่หน้าแหล่หน้าดำคอแร่คอดำจักระแร้ดำนะคะเตาตุ่มดำศอกดำแขมดำตรงไหนที่รู้สึกว่าไม่ใสหมองคล้ำก็คือตัวนี้เลยนะคะ ขัดหน้าขัดหนึ่งนาทีนะคะ ขัดแบบนี้เลยนะคะ หน้าด้วยคอด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าคอนเซปต์หน้าขาวคอแหลกกระแตดำก็ไม่เอานะคะทุกคนค่ะ <laughs> เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคิดสภาพเด้อเมื่อก่อนเนี่ยบ่ได้เป็นสภาพหนังหนาแบบนี้เด้อค่ะหนังหนาคือหนังคางคกนะคะ ทั้งหน้าติดสารทั้งสิวทั้งอะไรนะคะ กว่าจะมาถึงขนาดนี้ก็คือปัวไปเยอะนะคะ ก็คือทานะคะ ใช้ตัวนี้มาตลอดนะคะ ตัวสีขาวจะเป็นลดสิวหน้าใสใครที่หน้าติดสารก็คือใช้ตัวนี้ ส่วนชมพูจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะริ้วรงริ้วรอยช่วยให้หน้าดงหน้าเด็กด้วยนะคะ ส่วนกันแดดเนี่ยทาหน้าแล้วก็ทาคอด้วยปกป้องผิวของเราเนี่ยให้ลดการเกิดฝ้าได้ดีด้วยนะคะ แล้วเราก็มาแต่งหน้ากันต่อเลย หลังจากที่ทาเสร็จแล้วนะคะ everyday look วันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ใสๆนะคะ ผู้ชายชอบแม่ ลิปก็คือทาเปลือกตาแล้วก็ทาปากได้ทีเดียวเลยเป็นทานิดนึงนะคะ อันนี้ปากเราก็จะทาเป็นแถบๆๆๆๆเอาแบบนี้เลยนะคะ แต่งหน้าไม่เก่งนะคะ ส่วนคิ้วเนี่ยเราก็จะเติมในช่วงที่มันหายไปนะคะ ดูสภาพที่ปัดคิ้วคือสู้ชีวิตมากนะคะ เพราะว่าใช้มานานแล้วนะคะ ใช้แบบอุ้ยเกือบปีแล้วมั้งอันนี้นะ <laughs> พี่น้องคะก็คือปัดปัดส่วนที่มันแหว่งแหว่งนะคะ แค่นี้คือเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็บล็อกทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นเป็นอันจบ everyday look ของเราก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนที่ดูกันจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ bye bye นะคะ คุณแม่จุบจุบตามด้วยวัสรินจบแล้วค่ะ เห็นไหมสวยไหมแม่ สวยปะเออก็สวยแหละ เพราะว่าหนูเป็นคนสวย <laughs>